แล้ว test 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 ประกาศผักตุ้ยผักกาดผักเอ้ยไม่ใช่ผักประกาศนะฮะผมก็ขอสวัสดีนะฮะ <coughs> โอเค อันนี้อาจจะเป็นคลิปเสียงเฉยๆนะครับผมก็คือมีเรื่องแจ้งอยู่ 1 2 3 4 1เรื่องเอ้ย2เอ้ยเดี๋ยวนะ ลืม น่าจะเป็น2เรื่องนะครับผมหลังคือไอเรื่องคลิปเนี่ย เอ้ย3ดีกว่า <laughs> ขอ3แล้วกันโอเค3เรื่องก็ไอเรื่องแรกก็คือมีน้องที่ใครที่ปิดเทอมนะครับถ้าเกิดปิดเทอมนี่ช่วยคอมเมนต์ด้วยเราปิดแล้วยังไม่ปิดอีกวันหนึ่ง2วันยังไม่สอบครับจะไปเรียนกศนที่ต่างประเทศเลยก็ว่ากันไปนะครับผม อันที่3นี่ รู้สึกว่าคลิปแม่งลงบ่อยฮะมีน้องบอกพี่มาคลิปลงบ่อยนะครับผมก็ขยันนะฮะ <laughs> ก็อยากลงอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วก็ เรื่องคลิปเนี่ยจะลงบ่อยมากแต่เป็นความละเอียดอยู่ที่720แค่นั้นนะไม่1080นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเน็ตนะฮะคือเน็ตแม่งไม่ได้นะ30 เมกก็คือไม่ได้เพราะว่าแม่งไกลจากคือแม่งบ้านกูชนบทขนาดนั้นเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ได้แค่13นะผมอัพโหลดอยู่ที่600ทำให้ live stream นั้นไม่ได้นะฮะต้องขอ cancel ไปทั้งหมดเลยนะผมจะเป็นอาการอัดคลิปแทนละกันแต่คลิปลงถี่มากคือปิดเทอมเนี้ยอย่างน้อยวันละ 7-8 คลิปอะไม่ 7-8 คลิปก็วันละ 4-5 คลิปประมาณนั้นนะผม โอเคก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้น้องที่บอกว่าพี่ไอ้ Modpack เล่นอะไรด้วยอะไรเหรออันนี้ก็เล่นด้วย Minecraft ครับผมแล้วก็ <laughs> เล่นด้วย ID แท้ด้วยฮะ ประมาณนั้นนะผมแล้วก็ส่วนเซิร์ฟก็ ID แท้ผมไม่ใช่แม่ง <laughs> เล่นตัวเกมเถื่อนแล้วแม่งเอา IP เซิร์ฟไปอะไรนะ U อะไร us.mypeg.com อะไรเงี้ยเขาไปเล่นมันไม่ได้หรอกนะฮะโอเคมันต้องเป็นID แท้นะผมก็สำหรับร้านที่แนะนำที่จะซื้อก็น่าจะเป็น Key2 นะฮะ 1,100 บาทนะครับผมวิธีการซื้อ ก็ง่ายๆฮะซื้อบัตรทูมาแล้วก็ เติมให้เขาไปนะฮะ100กี่บาทนะ 1,100 เติมไป2ใบนะฮะใบ 1,000 กับใบ100ให้เขาไปปุ๊บแล้วก็ไปแจ้งหน้าเพจเขาว่าเอา ID แท้ Minecraft เขาก็จะให้โค้ดมาคือก็เข้าไปใน www. เอ้ยไม่ใช่ดิใช่ www minecraft.net นะครับผมแล้วก็ไปสมัครนะครับผมแล้วก็มันจะมีคำว่าใส่โค้ดอะเอาโค้ดนั้นใส่ปุ๊บแล้วก็ไอ้ตรงชื่อน้องต้องใส่ดีๆนะ แต่ถ้าเกิดไม่ดีก็อีก30วันก็มาเปลี่ยนใหม่ได้ใน อะไรสักอย่างเนี่ยไม่ลืมแล้วคือพี่ก็ไม่เปลี่ยนแล้วด้วยไม่เคยเปลี่ยนด้วยดิแต่มันเปลี่ยนได้นะตอนนี้ นะครับผมโอเคก็มีเรื่องแจ้งไว้เพียงเท่านี้ครับผมเรื่องเน็ตก็ขอ cancel นะครับผมเรื่องคลิปก็ลงบ่อยนะครับผมเรื่องตัวเกมก็ใช้ ID แท้เล่นนะครับผมแล้วก็วิธีการซื้อก็นั่นร้านนั่นนะคีทูไปซะนะผมปกติพี่ก็ซื้อร้านคีทูแต่ ตอนนี้ใช้PayPal ซื้อ800เองโคตรถูกเลย800นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวนะแม่งกดอัดหยุดอัดตรงไหนวะเดี๋ยว นะมันกดหยุดอัดตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวชิบหายแล้วอ้าว